บอกอาจารย์ มันเป็นโฉนดแล้วนะมันเพิกถอนได้ด้วยเหรอ เขาไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนเลย จริงๆแล้วอาจารย์จะบอกว่าเอกสารสิทธิ์ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นนส.3หรือโฉนด ถ้าออกมาโดยไม่ถูกต้องจะต้องเพิกถอนเหมือนกันหมดเขาเพิกถอนนี่มันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง ใครฟังวันนี้ได้ประโยชน์มากนะเอาไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็อาจารย์ใช้ หัวข้อนี้แหละในการไปตรวจสอบที่ดินที่ภูเก็ตที่สมุยมูลค่านับพันล้านนะคือเวลาเขาจะซื้อที่ราคามูลค่าสูงหรือสูงหรือไม่สูงอ่ะแต่ถ้าเป็นคนที่รอบคอบเนี่ย เขาจะต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับว่า ตกลงเอกสารสิทธิ์ที่ซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสถูกเพิกถอนในภายหน้าไหม มันจะมีประเด็นอะไรที่มันซุกซ่อนอยู่ไหมที่ผู้ซื้อไม่รู้ซื้อมาแล้วจะไปทำกิจการที่เราต้องการเนี่ย เราทำได้เลยไหมหรือจะต้องขออนุญาตแล้วขออนุญาตใบอนุญาตจะออกได้ไหม ในเมื่อออกมาแล้ว เราจะสร้างตามแบบที่เราวางไว้ได้เลยไหมหรือต้องมีการปรับแก้แบบจะต้องมีการ ขออนุญาตใหม่จะต้องมีการอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังย่อๆนะครับว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ วิชา ที่ดินนะครับเกราะเหล็กอสังหาเหมือนกันนะครับเผื่อท่านที่ยังไม่พร้อมจะไปเรียนในรุ่นนี้นะครับก็ดูจากไลฟ์สดอาจารย์ไปก่อนนะ ในประมวลกฎหมายที่ดินในมาตรา 61 นะครับเขาเขียนไว้เลยนะครับเมื่อความปรากฏว่าได้ออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือได้จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือจดแจ้งเอกสารรายการจดทะเบียนอสังหาริมทรัพย์ให้แก่ผู้ใด โดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้อธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายซึ่งดำรงตำแหน่งรองอธิบดีหรือผู้ตรวจราชการกรมที่ดินมีอำนาจหน้าที่สั่งเพิกถอนหรือแก้ไขได้ ก็หมายความว่าเมื่อได้มีการออกโฉนดที่ดิน มาพบในภายหลังหรือมีปรากฏข้อเท็จจริงในภายหลังว่า โฉนดใบนี้ออกมาโดยไม่ถูกต้อง หรือคลาดเคลื่อนหรือ ไม่เป็นไปตามกฎหมาย ให้อธิบดีหรือรองอธิบดี หรือผู้ตรวจราชการกรมที่ดินหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายสั่งเพิกถอนได้ก็คือให้ผู้บริหารกรมที่ดินสั่งเพิกถอนได้ นี่โฉนดที่ภูเก็ตมูลค่า เป็นพันล้านนะ ก็เพิกถอนกันมาแล้วไง สมุยภูเก็ต จังหวัดท่องเที่ยวทั้งหลาย หนองคายนครสวรรค์หลายจังหวัดเยอะแยะแล้วตอนนี้ก็กำลังเพิกถอนอยู่อีกหลายจังหวัดเยอะแยะเลย แล้วเราจะเชื่อมั่นโฉนด ได้แค่ไหนอะ สมมุติว่า เปรียบว่าโฉนดเป็นแบงค์พันก็แล้วกันนะ แบงค์พันวันนี้ถูกต้องหมดกองกษาปณ์ผลิตมาถูกต้องหมดทุกอย่าง พิมพ์มาเรียบร้อยถูกต้องใช้ได้ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันวันหนึ่งถ้าเกิดรัฐมีกฎหมายออกมาบอกว่า แบงค์พันที่คุณใช้อยู่นะถ้าเกิดว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทางภาครัฐก็มีสิทธิ์จะเพิกถอนนะ เฮ้ยความเชื่อมั่นนะ ความเชื่อมั่นหายวุบเลยนะ ถ้า ผมเป็นท่านหรือท่านเป็นผม สิ่งแรกที่นึกเลยก็จะต้องไปซื้อเครื่องตรวจแบงค์พันมา ไม่รู้ว่าใครมาจ่ายแบงค์พันผมตรวจหมดจะต้องชอบนะถึงจะรับถ้าไม่ชอบไม่รับ ใช่ไหม เราจะต้องมีเครื่องมือช่วยเราตรวจใช่ไหม มันถึงจะมั่นใจว่าเอ๊ะที่เขามาจ่ายกับเราเนี่ยมันถูกต้องไหม ท่านไปซื้อโฉนดมา20 ล้าน30 ล้าน100 ล้าน900 ล้าน ท่านมีเครื่องมือตรวจหรือยัง ท่านเห็นไหมครับ บนชายหาดซื้อแล้วสร้างไม่ได้สร้างได้ครึ่งเดียว เป็นคดีความถูกเพิกถอนก็ร้าง เป็นอนุสรณ์สถาน ของความไม่รู้สะเพร่าไม่รอบคอบนี่ไง ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 เขาให้เพิกถอนได้ แล้วเหตุที่มันถูกเพิกถอนเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับปัญหาแรกเลยนะครับที่โฉนดถูกเพิกถอน ก็คือปัญหาเอกสารสิทธิ์ครับ ปัญหาเอกสารสิทธิ์หมายความว่าตัวเอกสารสิทธิ์ที่นำมาออกโฉนดอ่ะมันไม่ถูกอย่างเช่นที่ดินแปลงเนี้ยมันไม่มีสค.1หรอก แต่แปลสค.1แปลงอื่นมาสวม ให้มันมีเพื่อที่จะได้ออกโฉนดได้ โดยเฉพาะพื้นที่เกาะ เพราะว่าพื้นที่เกาะ ถ้าเป็นที่ดินมือเปล่า ไม่มีสค.1ไม่มีนส.3ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆ มันออกโฉนดไม่ได้ เขาก็เลยมา พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อให้ที่ดินมือเปล่าบนเกาะนี่มันออกโฉนดได้เพราะ ถ้าออกโฉนดได้มูลค่ามันมหาศาลมันไม่ใช่ร้อยล้านมันหลายร้อยล้านเพราะฉะนั้นหาสค.1ใบเดียวไม่น่าจะยาก ก็ไปเอาสค.1บนภูเขามาออกชายทะเลนะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านโดยทั่วไปเจอก็คือสค.1นะครับ สมมติสค.1 20 ไร่ นะครับปรากฏว่าเมื่อไป แปลภาพถ่าย สิทธิ์ในสค.1เนี่ย มันไม่ได้ทั้ง20หรอกมันอาจจะมีแค่5ไร่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะว่าคนที่ถือสค.1สิทธิ์ในที่ดินไม่ได้ตามเนื้อที่ในสค.นะเนื้อที่ในสค.1เป็นเนื้อที่ที่ผู้ขอมาแจ้งฝ่ายเดียวรัฐไม่เคยลงไปรับรองอะไรให้ไม่เคยลงไปตรวจสอบคุณแจ้งให้20ไร่ก็จดให้20ไร่แจ้ง50ไร่ก็จด50ไร่แต่กฎหมายขมวดท้ายไว้ครับว่า สิทธิ์ในที่ดินที่คุณมี ไม่ได้เป็นไปตามเนื้อที่ที่คุณมาแจ้งเขาเลยล็อกไว้ฮะว่าให้คุณได้สิทธิ์เท่าที่คุณได้ครอบครองและทำประโยชน์มาแล้วก่อนมาแจ้งเอาแล้วรู้ได้ไงอ่ะวันนี้ผมก็ทำเต็ม20ไร่แล้วอ่ะมันก็ถูกตามสค.1ไงสค.1ก็20ไร่ เดี๋ยวนี้ คนที่ถือสค.1ทุกท่านที่ไปออกโฉนดนะครับ จะต้องยื่นคำร้องขอต่อศาลให้ศาล ประสานมาที่กรมที่ดินเพื่อแปลภาพถ่ายหาร่องรอยการทำประโยชน์ตั้งแต่ก่อนมาแจ้งสค.1หมายความว่าก่อนปีพ.ศ.
2497 ผมยังไม่เกิด ท่านผู้ชมเกิดกันหรือยัง ก่อนปี 2497 เนี่ยเขาทำประโยชน์ครอบครองทำประโยชน์มาแล้ว สมมุติครอบครองประโยชน์มาแล้ว5ไร่คุณจะมาแจ้ง5ไร่มันก็ถูกไง แต่คุณบอกว่าทำประโยชน์อยู่5ไร่แต่มาแจ้งเผื่ออนาคต ข้างๆยังไม่มีใครถากไว้เดี๋ยวเราค่อยมาขยายเขตเอาทีหลังก็ได้ มาแจ้ง20ไร่ ทั้งๆที่ไม่มีใครโต้แย้งสิทธิ์อะไรนะ แต่คุณยังไม่ได้ทำประโยชน์ถือว่าคุณยังไม่ได้นะ20ไร่คุณได้แค่5ไร่แต่ไปออกโฉนด20หรือเกินกว่านั้น30 50ซึ่งคุณดูแค่ในโฉนดไม่มีทางรู้ ก็เชื่อโฉนดนะครับโฉนด50ไร่ผมก็ซื้อ50ไร่แล้วทำไมอะผิดตรงไหนอะเมื่อความปรากฏว่านี่ไงความคือใครที่ผ่านมายกตัวอย่างความก็คือกรมป่าไม้มาตรวจว่ามีการ ทำลายป่า แล้วพื้นที่นี้อยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์สั่งให้ตรวจสอบว่าออกโฉนดถูกต้องไหมอันเนี้ยซวยเลยโดน นะหรือประชาชนร้องเรียนไง เยอะที่สุดอันนี้คือราษฎรร้องเรียนคุณคุณอย่าลืมนะคุณไปพัฒนาที่ดิน คุณไปรบกวนชาวบ้านรบกวน จารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เขาเป็นอยู่นะ คุณกำลังจะไปเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเขา ถ้าเขาไม่เห็นด้วยคุณโดนเอาเงินที่จ่ายไปแล้วอ่ะ800-900 ล้านไปเอาที่ไหนอ่ะในถ้ามันไม่ชอบไม่รู้ ไม่ได้คืนแล้วเขาก็ไม่สั่งให้เขาคืนเงินให้คุณด้วยแล้วโดยเฉพาะนส3อ่ะปัจจุบันนี้เอกสารสิทธิ์น3ที่ไม่ชอบเยอะมากอาจารย์พูดเสมอนะนส3ที่ถูกต้องเขาออกโฉนดไปเกือบหมดแล้วเพราะนส3เป็นเอกสารสิทธิ์ชิ้นแรกที่กรมที่ดินจะมาเดินสำรวจออกโฉนดให้เพราะฉะนั้นจะถูกเลือกมาออกโฉนดก่อนนะครับ แต่ อาจารย์บอกแล้วไงว่าไอ้ที่เหลืออยู่มันคืออะไรอ่ะ ทำไมไม่ไปออกโฉนดอ่ะ นี่ก็น่ากลัวนะปัญหาเอกสารสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าเห็นแค่โฉนดแล้วเชื่อโฉนดแล้วไม่ศึกษาอะไรเลย แล้วที่พูดเนี่ย ผู้บริหารบริษัทใหญ่นะ บริษัทมหาชนก็พลาดนะแล้ว มาให้เหตุผลว่าผมซื้อมาอย่างถูกต้อง มันถูกต้องตรงไหนไปทำสัญญากับไอ้คนขายก็คนขายไม่ใช่เจ้าของเอกสารสิทธิ์มันก็ไม่ถูกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังตรงนี้อ่ะปัญหานี่คือปัญหาเอกสารสิทธิ์จะต้องออกมาอย่างถูกต้องก่อน ปัญหาพื้นที่อ่ะปัญหาพื้นที่นี่เยอะมากสำคัญมาก ไปออกในพื้นที่ห้ามออก เอกสารสิทธิ์ถูกทุกอย่างอะไรต่างแต่ไปออกในพื้นที่ห้ามออกนะครับพื้นที่ตรงนี้เขาห้ามออกโฉนดอย่างเช่นที่สาธารณประโยชน์ ที่ป่าสงวนที่อุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ป่ามติคณะรัฐมนตรี นะครับเยอะที่สุดเลยคือทำเลเลี้ยงสัตว์สาธารณประโยชน์ที่นสลหนังสือสำคัญที่หลวงทั้งหลาย พวกนี้เป็นพื้นที่ห้ามออกโฉนดหรือห้ามออกเอกสารสิทธิ์ทุกประเภทเอกสารสิทธิ์ใดไปอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ ถ้าที่ดินของรัฐที่ผมพูดทั้งหมดเมื่อกี้มันเกิดก่อนเอกสารสิทธิ์ถือว่าเอกสารสิทธิ์ไปออกในพื้นที่ห้ามออกไปแล้วเพราะมันประกาศห้ามไว้ก่อนเลยเอกสารสิทธิ์ไปออกทีหลัง อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่า ระหว่างเอกสารสิทธิ์กับประกาศกฎกระทรวงกำหนดเขตป่าสงวนนะสมมุติ ใครมาก่อน ถ้าสค1มาก่อน เขตป่าก็ถือว่าส่วนนั้นไม่เป็นป่าสามารถออกโฉนดได้ แต่ถ้าสคถ้าเกิดนส3ไม่มีสค1มีนส3นส3ปี2515หลังจากปี2510 15ยิ่งถ้านส3ก2515ขึ้นมา ป่านี่ประกาศปี2507กฎกระทรวงก็ต้องไปดูว่าปีไหน ถ้าเขาประกาศเป็นเขตป่าสงวนแล้วหรือป่ามติคำตรีแล้วหรือ ประกาศเป็นเขตอุทยาน แล้วมีเอกสารสิทธิ์ไปออกในพื้นที่ดังกล่าวนี้ อันนี้ก็ถือว่าออกในพื้นที่ห้ามออกก็ต้องเพิกถอนเหมือนกันนี่คือปัญหาพื้นที่ ปัญหาคนก็คือ เขามีกฎหมายกำหนดไว้นะครับว่า คนที่จะออกโฉนดที่ดินได้จะต้องเป็นใครอะ คนที่ครอบครองและทำประโยชน์อยู่ในขณะนั้นอะ แล้วการทำประโยชน์เนี่ยก็ต้อง มีมาตรฐานของการทำประโยชน์ที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเช่นให้เหมาะสมแก่สภาพพื้นที่นะครับและเหมาะสมแก่กิจการที่ทำก็หมายความพื้นที่นั้นเขา ปลูกอ้อยปลูกผักปลูกมันเราก็ทำเหมือนเขา หรือ กิจการที่เราทำก็สอดคล้องกันกับสภาพภูมิประเทศในพื้นที่อันนี้ก็ถือว่าครอบครองและทำประโยชน์ที่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่ไปสอบสวนออกโฉนดที่ดินน่ะ ปรากฏว่าที่ดินมันไม่ใช่ของไอ้คนนี้มันขายไปแล้ว แต่มันก็ยังมาให้ถ้อยคำสอบสวนไปนำเจ้าหน้าที่มารังวัดมาออกโฉนดอยู่แต่จริงๆแล้ว อ้อยหรือมันในพื้นที่มันไม่ใช่ของไอ้นี่แล้วนส3นี่พลาดเยอะมากนะเพราะว่านส3ยังไว้ที่คนเดิมอยู่แต่ว่าขายแล้วไม่ได้โอนแล้วก็มีการส่งมอบการครอบครองให้กับคนซื้อไปแล้วในทางกฎหมายนะ ถ้าไม่ใช่โฉนดที่ดิน เขาเรียกว่าสิทธิครอบครองสิทธิครอบครองถือตามความเป็นจริงไม่ได้ถือตามผู้มีชื่อในนส3อันเนี้ยคนเข้าใจผิดทั้งประเทศผู้มีชื่อในนส3ไม่ใช่เจ้าของนะครับถ้าเขาขายให้กับคนอื่นไปแล้วแล้วส่งมอบการครอบครองให้กับผู้ซื้อไปแล้ว ตัวนส3อยู่ไหนไม่รู้วันดีคืนดีไปเจอนส3เอาไปขายให้อีกคนหนึ่งไอ้คนที่ซื้อนส3ไปโอนถูกต้องที่กรมที่ดินเนี่ยไม่ได้ที่ เพราะคนขายไม่ได้มีสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นแล้วการครอบครองเนี่ยเขาถือตามความเป็นจริง แตกต่างกับโฉนดอย่างสิ้นเชิงนะโฉนดเนี่ยถือตามผู้มีชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ด้านหลัง แต่นส3เนี่ยถือตามการครอบครองที่เป็นจริง เพราะฉะนั้น เราจะรู้ได้ยังไงอะ เราเป็นผู้ซื้อเรานั่งซื้ออยู่ที่บ้านก็มาขายที่บ้านเห็นราคาถูกดีวางเงินเลยไม่ดูเลยพอไปดูอีกทีหนึ่งมีอีกคนนึงปลูกบ้านอยู่เขาก็อยู่กันอย่างมั่นคงแล้ว หรือมีคนทำประโยชน์อยู่แล้วก็บอกให้เขาก็ซื้อมาเหมือนกันแต่ซื้อปากเปล่าซื้อปากเปล่าใช้ได้ไหมซื้อปากเปล่า ถือว่าใช้ได้ถูกต้อง ถึงแม้จะไม่ได้โอน แต่ได้มีการส่งมอบพื้นที่ทำกินกันเรียบร้อยจบ ที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่เป็นของผู้มีชื่อในนส.3อีกต่อไป นี่คือปัญหาคนออกผิดคน หรือไปลงไปสอบสวนจริงหรือดูจริงหรือเปล่าไม่รู้เขียนอยู่กระท่อมหน้าบ้านหรือเปล่าไม่ได้ลงไปดูพื้นที่หรือเปล่ามันเลยออกโฉนดผิดคนอันนี้คือปัญหาคน ปัญหาข้อกฎหมายนะปัญหาข้อกฎหมายคือ ระเบียบปฏิบัติเขาวางไว้ว่า1 2 3 4ออกโฉนดต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง อย่างเช่นการออกโฉนดในเขตป่าสงวนจะต้องตั้งกรรมการ3ฝ่าย ออกโฉนดในเขตปฏิรูปที่ดินจะต้องแจ้งสปก.มาร่วมตรวจสอบ แต่ไม่ได้ทำแค่ ในกรมที่ดินอย่างเดียวไม่ได้ปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงระหว่างส่วนราชการต่างๆที่เขาเกี่ยวข้อง อันนี้เยอะมากโฉนดแล้วนส.3ที่ต้องเพิกถอนในเคสเนี้ยหลายหมื่นหลายหมื่นแปลงไม่ใช่หลายพันนะหลายหมื่นแปลงถ้าเราเป็นโฉนดเนี่ยโอกาสถูกเพิกถอนง่ายไหม ง่าย เอาทำไมอ่ะ ก็ไงเมื่อมีคนมาร้องเรียนคุณ หรือเมื่อความปรากฏว่าแล้วเมื่อไหร่เขาจะมาร้องเรียนก็เมื่อคุณที่ไปรบกวนเขาอะเห็นไหมครับทะเลาะกับคนข้างบ้านไม่ดีเลย ขนาดคอนโดเจ้าใหญ่ๆเห็นไหมในกรุงเทพอะทะเลาะกับคนข้างบ้านเห็นไหมยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยตอนเนี้ย เห็นไหมเราเห็นตัวอย่างไหม เพราะอย่าประมาทนะสัประมาทไม่ได้เลย ยิ่งการซื้อที่การลงทุนที่มีมูลค่าสูงนะ อาจารย์เตือนเลยว่า ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบพวกนี้ทั้งหมดก่อน ก็เรียกว่า จะต้องซื้อเครื่องตรวจโฉนดมา อาจารย์จะบอกว่าเครื่องตรวจโฉนดเนี่ยอาจารย์นั่งพูดอยู่เนี่ยตอนนี้ยังมีที่นั่งอยู่นะเครื่องตรวจโฉนดเนี่ยท่านมาเรียนปั๊บเอาไปตรวจได้หมดอ่ะ เนี่ยเครื่องตรวจโฉนด ความรู้ไง ดูเองเป็นดูเองออกแล้วก็สั่งการให้กับเลขาสั่งการให้กับนายหน้า ไปดำเนินการตามที่เช็คลิสต์ทั้งหมดที่เราทำออกแบบ เฮ้ยที่ดินแปลงนี้ มันมีประเด็นปัญหาอะไรบ้าง อย่างน้อย มันอาจจะไม่ได้ครบทุกข้อแต่ นั่นคือความเสี่ยง ซึ่งเราจะต้องนำความเสี่ยงมา คุยเรื่องราคาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ราคานี้นะ มันมีความเสี่ยงจุดนี้จุดนี้จุดนี้ แฝงอยู่ เพราะฉะนั้นราคานี้ผมไม่ซื้อซื้อไม่ได้ซื้อเพราะซื้อแล้วจะต้องมานั่งแก้ปัญหาแต่ว่าถ้าเข้าลักษณะ4ข้อนี้ที่จะต้องมีลักษณะสุ่มเสี่ยงที่ถูกเพิกถอนอันนี้ไม่ซื้อเลยครับ ไปหาที่แปลงอื่นต่อไปนี่พูดถึงโฉนดนะครับ